สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้กิฟและทีมงาน HOMENAYOO มาอยู่กันที่โซนติวานนท์แจ้งวัฒนะค่ะ วันนี้เราจะพามาชมโครงการสราญสิริ ติวานนท์-แจ้งวัฒนะ 2 จากแสนสิริ โครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นฟังก์ชันครบ รองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุ และยังมาพร้อมส่วนกลางที่ครบครัน ทั้งคลับเฮาส์ ฟิตเนสสระว่ายน้ำระบบเกลือ และทำบรรยากาศภายในโครงการให้ร่มรื่นด้วยสวนสาธารณะถึง 2 จุด พร้อมสนามเด็กเล่นค่ะ สำหรับที่ตั้งของตัวโครงการจะอยู่ติดถนนติวานนท์ฝั่งขาเข้า สามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักได้หลายเส้น ทั้งถนนแจ้งวัฒนะ ถนนชัยพฤกษ์ ถนนสงประภา ถนนรังสิตปทุมธานี และถนนวิภาวดีรังสิต ทำให้การวิ่งเข้าออกเมืองเป็นเรื่องง่าย และยังไม่ไกลจากทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มช่วงบางซื่อรังสิต สถานีที่ใกล้โครงการที่สุดคือสถานีรังสิตซึ่งจะแล้วเสร็จพร้อมใช้งานประมาณปลายปี 2563 นี้เองนะคะ จะทำให้การเดินทางไปสนามบินและเดินทางเข้าเมืองนั้นสะดวก และไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดเลยค่ะ ส่วนความอุดมสมบูรณ์รอบๆ โครงการนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆโครงการเนี่ยจะมีตลาดดวงแก้ว และโรบินสันศรีสมาน ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าชื่อดังในละแวกนี้ หรือว่าถ้าจะขยับไปทางโซนแจ้งวัฒนะ ก็จะมีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ The Avenue Big C Tesco Lotus แมคโคร และที่สำคัญคือเมืองทองธานี ซึ่งภายในเนี่ยจะมีครบเลยนะคะ ทั้งศูนย์แสดงสินค้า คอมมูนิตี้มอลล์ โรงแรม และโครงการที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็น Outlet ตลาดเมืองทอง ศูนย์อาหาร Impact Arena และ Community Mall อย่าง Beehive ค่ะ คุณผู้ชมคะตัวโครงการสราญสิริ ติวานนท์-แจ้งวัฒนะ 2 นี่นะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้น เขาจะมีทั้งหมด 266 ยูนิต บนที่ดิน 59 ไร่ 1 งาน 24.73 ตารางวาค่ะ โดยที่ตั้งของโครงการนะคะ จะอยู่บนที่ดินผืนใหญ่ของแสนสิริค่ะ ทางเข้าของโครงการนะคะ จะอยู่ติดกับถนนติวานนท์โดยเขาจะมีถนนทางเข้าเชื่อมเข้ามาประมาณ 400 เมตร ซึ่งตัวถนนทางเข้าของเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะลงต้นไม้มาให้เยอะเลยค่ะ จะให้เราได้ทั้งในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องของความร่มรื่นอีกด้วยนะคะ และสำหรับทุกโครงการของแสนสิรินะคะ เขาจะให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยและการใส่ใจลูกบ้านค่ะ สำหรับด้านหน้าโครงการนี้นะคะ จะเป็นตัว main gate ขนาดใหญ่ค่ะ แยกทางเข้าออกแล้วก็แยกทางเดินเข้าให้ด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมีทางเข้าของ visitor แล้วก็ลูกบ้านแยกกัน ส่วนตรงกลางจะเป็นป้อมรปภรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยที่ใช้คัดกรองลูกบ้านนะคะ ก็จะใช้เป็นรั้วกั้นไม้กระดกค่ะสำหรับลูกบ้านสามารถขับผ่านเข้าไปได้เลย โดยใช้ระบบ Easy Pass ส่วน visitor จะต้องแลกบัตรเพื่อเข้าโครงการ นอกจากนั้นเขาก็จะมีกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้ทั้งสองฝั่งค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมได้ในโครงการกันเลยค่ะ สำหรับความกว้างของถนนหลักภายในโครงการนี้จะอยู่ที่ 12 เมตร และถนนซอยจะอยู่ที่ 8 เมตรค่ะคุณผู้ชม ส่วน Facility ของโครงการนะคะเขาจะแบ่งออกเป็น 2 จุด จุดแรกที่เป็น Facility หลักเนี่ยเข้ามาในโครงการแล้วก็เข้าซอยแรกทางซ้ายมือก็จะเจอเลยค่ะ เป็นตัวอาคาร Clubhouse นะคะที่ออกแบบมาในสไตล์ Modern Industrial ได้แรงบันดาลใจมาจากตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งจะนำมาใช้ทั้งในเรื่องของรูปทรง แล้วก็ในเรื่องของวัสดุที่ทนทานแข็งแรงค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะคุณผู้ชมทางโครงการเขาก็จะออกแบบมาให้ผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกด้วย โดยการทำตัว slope เนี่ยสามารถให้ขึ้นลงตัวอาคารคลับเฮาส์ได้สะดวก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านในอาคารคลับเฮาส์กันเลยค่ะ เข้ามาในพื้นที่ของตัวคลับเฮาส์นะคะ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โถงเปิดโล่งเลยค่ะคุณผู้ชมฝ้าเพดานสูงโปร่งแบบนี้นะคะ ระบายอากาศได้ดีเลยฟังก์ชันส่วนแรกในคลับเฮาส์ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเด็กค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะมีความลึกอยู่ที่ 60 เซนนะคะ เป็นสระในร่มแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ร้อนแดด แถมผู้ปกครองยังสามารถดูแลได้ทั่วถึงด้วยนะคะ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขามีโต๊ะไว้ให้นั่งรับรองถึง 3 ชุดด้วยกันนะคะ ก็สามารถมานั่งพักผ่อนแล้วก็ดูแลเด็กๆไปด้วยได้ค่ะ ส่วนด้านหลังของคลิปตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องของนิติบุคคลค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งเขาจะแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงภายในห้องน้ำเนี่ยจะมีแยกส่วนห้องอาบน้ำห้องน้ำแล้วก็มีล็อกเกอร์ไว้ให้บริการ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีส่วนของห้องน้ำสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์ไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะของตัวคลับเฮาส์จะเป็นสระว่ายน้ำหลัก ซึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 11.4 คูณ 16.7 เมตรนะคะ ตัวสระจะเป็นสระในร่มบางส่วน เวลากลางวันก็สามารถมานั่งพักผ่อนในร่มตรงนี้ได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวสระเนี่ยจะเป็นสระแบบน้ำล้นนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นวิวสวนด้านนอกได้ เวลาว่ายเนี่ยก็จะได้บรรยากาศที่สบายตา และพื้นที่ข้างสระนะคะ ก็จะเป็นพูลเทอเรส เขาจะจัดโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้นั่งพักผ่อนริมสระอีกด้วยค่ะ ติดกับสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องฟิตเนสค่ะคุณผู้ชม ซึ่งฟิตเนสของโครงการนี้จะไม่ได้มีขนาดห้องที่ใหญ่มากนะคะ แต่เขาจะใช้เป็นการนำตัวผนังเนี่ยให้เป็นกระจกสูงถึงฝ้าเลยทำให้ห้องฟิตเนสเนี่ยดูโปร่งโล่งนะคะ และเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำวิวสวนด้านนอกทำให้บรรยากาศในการออกกำลังกายเนี่ยโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เขาจัดมาให้นะคะ ก็จะมีทั้งลู่วิ่งไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า โซน weight training นะคะก็จะมีดัมเบลกับเบาะซิทอัพที่สามารถปรับระดับได้ นอกจากนั้นก็จะมีเครื่องบริหารอกแล้วก็ไหล่มาให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ติดกับตัวอาคารคลับเฮาส์นะคะจะเป็นพื้นที่ส่วนกลาง outdoor ก็คือสวนสาธารณะค่ะ ภายในสวนเนี่ยปูหญ้าและลงต้นไม้มาให้ร่มรื่นนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีสนามเด็กเล่นอยู่ใต้ร่มไม้ แล้วก็จะมีแปลงปลูกผักออร์แกนิกมาให้นะคะ ไว้สำหรับแจกลูกบ้านค่ะ และนอกจากสวนสาธารณะที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีสวนอีกจุดหนึ่งค่ะ ซึ่งจะอยู่ด้านในโครงการนะคะ พื้นที่สวนตรงนั้นเนี่ยก็มีขนาดกว้างเช่นกัน ลงต้นไม้ปูหญ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มีทางเดินเล่นในสวนเบาๆนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีพาวิเลียนแล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้ด้วยอีกหนึ่งจุดค่ะ สำหรับแบบบ้านในโครงการนี้นะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยวสูง 2 ชั้นสไตล์ modern industrial ที่สื่อให้เห็นถึงความเรียบง่าย ตรงไปตรงมา และคำนึงถึงประโยชน์การใช้สอยให้คุ้มค่าที่สุด โดยจะมีที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 50 ตารางวา ตัวบ้านทุกหลังติดตั้งสัญญาณกันขโมยทั้ง magnetic และ motion sensor มาให้ พร้อมติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวครบชุด และติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้ในห้องนอนทุกห้องอีกด้วยค่ะ โดยโครงการนี้จะมีบ้านทั้งหมด 3 แบบ คือ Loft of Lux พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ Loft of Life พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้าน Loft of Love พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ โดยในอนาคตจะมีการเปิดแบบบ้านใหม่เพิ่มอีก 2 แบบด้วยค่ะ สำหรับบ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมในวันนี้นะคะ คือแบบบ้าน Loft of Life ขนาด 160 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะสำหรับบ้านของโครงการนี้นะคะเขาจะออกแบบมาในสไตล์ Modern Industrial นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ตัวบ้านเนี่ยจะเน้นการเปิดโล่งนะคะ เพื่อรับลมและแสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ และสำหรับบ้านมาตรฐานทุกหลังนะคะ บริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะได้เป็นรั้วรางเลื่อนเหล็กสีดำนะคะ สามารถเปิดได้สุดหน้ากว้างบ้านแบบนี้เลย ส่วนพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยก็จะมีทางเดินสำหรับคนเข้านะคะ นอกจากนั้นอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้หน้าบ้านในบ้านมาตรฐาน ก็จะมี mailbox กริ่งหน้าบ้าน ช่องเก็บขยะหน้าบ้าน ส่วนช่องทิ้งขยะเนี่ยเขาจะเอามาซ่อนไว้ตรงรั้วด้านหลังค่ะคุณผู้ชมก็จะทำให้ภาพรวมของโครงการเนี่ยดูสะอาดเรียบร้อยขึ้นค่ะ พอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ พื้นที่ส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถขนาด 2 จอด สเปคพื้นจะเป็นทรายล้างค่ะ พื้นที่จอดรถในร่มตรงนี้นะคะ เขาจะลงเสาเข็มมาให้ลึกเท่าตัวบ้านเลย ส่วนพื้นที่ slope หน้าบ้านนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป จะเทเป็นพื้นทรายล้างเหมือนกัน แต่ว่าจะลงเสามาให้เป็นเสาหกเหลี่ยมลึก 6 เมตรค่ะ ส่วนด้านบนที่จอดรถนะคะ เขาก็จะติดตั้งไฟดาวไลท์มาให้ 1 ดวงค่ะ และจากที่จอดรถนะคะคุณผู้ชมก็จะมีประตูที่เชื่อมเข้าไปในตัวบ้านด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราซื้อของเข้าบ้าน เราก็สามารถที่จะยกของจากรถเนี่ยแล้วก็เข้าทางประตูรองตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเข้าไปสู่ครัวได้สะดวกกว่าค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีประตูสำหรับห้องเก็บของอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ พื้นที่ในห้องเก็บของตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ใต้บันไดค่ะ เราสามารถใช้เก็บพวกอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ล้างรถได้ค่ะคุณผู้ชม ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนพื้นที่ทางเข้าหลักของตัวบ้านค่ะ โดยพื้นที่ทางเข้าหลักด้านหน้านะคะ จะมีเฉลียงกว้างๆแบบนี้เลย เราสามารถวางชั้นวางรองเท้าได้ ซึ่งตรงนี้นะคะด้านบนเนี่ยเขาจะมีตัวชายคายื่นเชื่อมมาด้วยนะคะ อย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ส่วนพื้นที่สวนข้างบ้านนะคะ ทางโครงการจะจัดสวนปูหญ้าแล้วก็ลงต้นไม้มาให้เป็นมาตรฐานทุกหลังค่ะ ส่วนประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านนะคะ จะได้เป็นบานสไลด์บานกรอบอลูมิเนียม โดยในบ้านมาตรฐานเขาจะเปลี่ยนแบบใหม่เป็นสีดำทั้งหมดเลย ทั้งตัวกรอบบานประตูแล้วก็บานหน้าต่างภายในบ้านทั้งหมด ส่วนลูกฟักเนี่ยจะเป็นกระจกเขียวตัดแสงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ พอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ความสูงฝ้าเพดานเนี่ยจะอยู่ที่ 2.7 เมตรทั้ง 2 ชั้นเลยค่ะสำหรับสเปคนะคะ ตัวบ้านเนี่ยจะสร้างด้วยผนัง precast ฉาบเรียบทาสี ตัวพื้นนะคะจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งชั้นค่ะ พื้นที่ส่วนแรกที่เราเข้ามาเจอนะคะ จะเป็นส่วน living area หรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ในห้องเนี่ยสามารถที่จะวางโซฟาขนาด 3-5 ที่นั่งได้เลยนะคะ หรือว่าจะวางเป็นโซฟาทรง L shape ไว้นอนเอนหลังสบายๆก็ได้ค่ะ พื้นที่ตรงกลางตรงนี้ก็มีพื้นที่สำหรับวางชุดโต๊ะรับแขกได้ ส่วนผนังฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็สามารถที่จะทำชั้นวางของนะคะ พร้อมชั้นวางทีวีใหญ่ ๆ ได้เลย เราจะได้มีพื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนี้นะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่ามีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ฝั่งข้างบ้านตรงนี้ แล้วก็มีประตูฝั่งหน้าบ้านด้วยทำให้พื้นที่ในห้องรับแขกเนี่ยดูสว่างขึ้นจากแสงธรรมชาติค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ของส่วนห้องทานอาหารค่ะ ซึ่งจะเชื่อมมาจากห้องนั่งเล่นเลยนะคะคุณผู้ชม พื้นที่ในห้องเนี่ยสามารถที่จะวางโต๊ะขนาด 4-6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ มีพื้นที่สำหรับเดินรอบๆโต๊ะนะคะ ไว้จัดเสิร์ฟอาหารได้ ส่วนช่องแสงในห้องทานอาหารเนี่ยก็จะมีประตูฝั่งข้างบ้านตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดเชื่อมพื้นที่สวนด้านนอกได้ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำเฉลียง หรือว่าทำศาลานั่งพักผ่อนในสวนเพิ่มได้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามานะคะจากส่วนห้องทานอาหารก็จะเป็นพื้นที่ครัวที่ทางโครงการติดตั้งมาให้ โดยบ้านไทป์นี้เนี่ยเขาจะมีส่วนแพนทรีไว้ให้แยกต่างหากด้วย โดยทางโครงการเนี่ยเขาก็จะกั้นห้องมาให้เป็นสัดส่วนแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถึงแม้จะกั้นมาให้แบบนี้นะคะ ก็ดูไม่ทึบค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องเปิดขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีเจาะช่องขนาดใหญ่ไว้ให้ด้วย พื้นที่ตรงนี้เราสามารถติดประตูกับหน้าต่างเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าเปิดโล่งๆไว้แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกเช่นกันค่ะ สำหรับพื้นที่ pantry นะคะ ซึ่งตรงนี้จริงๆจะเป็นพื้นที่ครัวเย็นนะคะคุณผู้ชม ทางโครงการเขาก็จะมีเคาน์เตอร์ติดตั้งมาให้นะคะ แบบนี้เลยพร้อมบานตู้ด้านล่างนะคะ สามารถใช้เก็บของได้เยอะพอสมควร ตัว top จะเป็นหินแกรนิตค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็เหมาะที่จะใช้วางพวกอุปกรณ์เตรียมอาหารง่ายๆ เช่นกระติกน้ำร้อน เครื่องปิ้งขนมปังเป็นต้นนะคะ ส่วนด้านบนก็จะมีช่องแสงมาให้ก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ ส่วนผนังอีกฝั่งจะเป็นพื้นที่โล่งๆค่ะ เราสามารถวางตู้เย็นนะคะ หรือว่าจะหาตู้เก็บของมาวางเพิ่มแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถัดเข้ามาจากส่วน pantry นะคะ ก็จะเป็นครัวไทยค่ะคุณผู้ชม ที่ทางโครงการเนี่ยเขาจะติดตั้งประตูบานทึบนะคะ เป็นบานสไลด์แบบนี้มาให้ เพื่อกันกลิ่นและควันไม่ให้ออกไปรบกวนส่วนอื่นของตัวบ้านค่ะ พอเราเข้ามานะคะในพื้นที่ครัวทางโครงการเขาก็จะมี built-in เคาน์เตอร์ครัวมาให้เราครบชุดแบบนี้เลย พร้อมบานปิดตู้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านบนก็จะมีตู้ built-in มาให้ตามนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีซิงค์ล้างจานมาให้ด้วย และตำแหน่งช่องแสงนะคะ ภายในห้องครัวเนี่ยจะอยู่เหนือซิงค์ล้างจานพอดีนะคะ ก็จะสามารถรับแสงธรรมชาติ แล้วก็ระบายอากาศช่วยฆ่าแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับพื้นที่ด้านข้างนะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเดินระบบไว้ให้ เราสามารถติดตั้งเครื่องซักผ้านะคะ ทั้งแบบฝาหน้าแล้วก็ฝาบนได้เลยค่ะ และขนาดของห้องครัวนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยยืนทำครัวกัน 1-2 คนได้สบายๆค่ะ ติดกับห้องครัวนะคะ ก็จะมีประตูที่เชื่อมออกไปยังลานซักล้างภายนอกค่ะ สำหรับตัวลานซักล้างนะคะคุณผู้ชมทางโครงการเนี่ยเขาจะเทพื้นมาให้บางส่วน พร้อมก่อขอบแล้วก็มีช่องสำหรับระบายน้ำมาให้ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำมาให้ทุกหลัง และพื้นที่ตรงลานซักล้างเนี่ยเขาจะมีติดตั้งก๊อกน้ำมาให้ด้วยเผื่อซักล้างเล็กๆน้อยๆค่ะ กลับเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ติดกับตัวบันไดขึ้นชั้น2เนี่ยจะเป็นส่วนของห้องน้ำชั้น1ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องน้ำชั้น1นี่นะคะเขาจะมีแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ คือมีแยกส่วนอาบน้ำไว้ให้นั่นเองค่ะสำหรับสุขภัณฑ์ที่เขาใช้นะคะ จะใช้เป็นของ VRH แล้วก็ American Standard ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างแบบลอยตัวนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมขนาดค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ติดตั้งมาให้พร้อมก๊อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีกระจกเงาบานใหญ่ติดตั้งมาให้ตามนี้ เหนืออ่างก็จะมี low wall นะคะ ที่ติดตั้งมาให้ยาวจนถึงโถสุขภัณฑ์เลย แล้วก็สามารถใช้วางอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆได้ค่ะ ส่วนตัวโถสุขภัณฑ์นี้นะคะ ก็จะใช้ของ American Standard ค่ะ ได้เป็นแบบ Dual Flush นะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระ แล้วก็ที่วางกระดาษชำระ ส่วนช่องแสงด้านบนนะคะ ได้เป็นบานกระทุ้งกระจกฝ้าค่ะ สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนพื้นที่ห้องอาบน้ำนะคะเขาก็จะมีแยกมาให้เป็นสัดส่วนเลยค่ะคุณผู้ชม ตัวพื้นเนี่ยจะมีธรณีก่อขึ้นมาเพื่อกันน้ำไหลย้อนออกไปด้านนอกนะคะ ในบริเวณห้องอาบน้ำเนี่ยเราสามารถติดตั้งม่านอาบน้ำเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อกันไม่ให้น้ำกระเซ็นออกไปยังพื้นที่ส่วนแห้ง สุขภัณฑ์ที่ติดตั้งมาให้จะเป็นฝักบัวนะคะ รูปทรงโมเดิร์นแบบนี้เลย ซึ่งเป็นการดีไซน์เฉพาะสำหรับโครงการนี้นะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมก้านแขวนแบบนี้ ซึ่งในอนาคตถ้าเราจะติดตั้งเป็น rain shower เพิ่มเราก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปตรงก้านตรงนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม นอกจากนั้นนะคะเขาก็จะมีเดินระบบเผื่อติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับตัวบันไดของโครงการนี้นะคะเขาจะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ปิดผิวด้วยไม้อัดประสานนะคะ สีเข้ม ตัวราวจับบันไดเนี่ยจะมีตั้งแต่ขั้นแรกเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถเดินขึ้นลงได้อย่างสะดวก ส่วนชั้นพักบันไดนะคะ จะเป็นแบบสามเหลี่ยม 4 ขั้นค่ะ สำหรับตัวโถงบันไดนี้นะคะ ก็จะดูสูงโปร่งเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขามีช่องแสงขนาดใหญ่ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ ก็สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านได้เยอะ ให้แสงสว่างได้ทั้งชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 เลย และยังสามารถเปิดระบายอากาศได้อีกด้วยค่ะ เราขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ ฟังก์ชันของชั้นนี้ก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 1 โถงอเนกประสงค์ค่ะ สำหรับพื้นของชั้นนี้เนี่ยจะปูด้วยลามิเนตลายไม้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ความสูงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ 2.7 เมตร พื้นที่ส่วนแรกที่เราขึ้นมาแล้วเจอเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของโถงอเนกประสงค์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือเป็นหัวใจของชั้น 2 เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นเสมือน Family Area ค่ะ เป็นจุดรวมนะคะของสมาชิกในบ้านที่ชั้น 2 เลยสามารถมาทำกิจกรรมกันบริเวณนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นห้อง Family Area หรือว่าจะทำเป็นห้องนั่งทำการบ้านของเด็กๆก็ได้ หรือใครจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องพักผ่อน ห้องอ่านหนังสือก็ได้เช่นกันค่ะ โดยห้องนี้นะคะจะมีความโปร่งโล่งมากๆ เพราะว่าได้ทั้งช่องแสงจากระเบียงหน้าบ้าน หน้าต่างฝั่งข้างบ้าน แล้วก็ยังมีช่องแสงบานใหญ่บริเวณโถงบันไดอีกด้วยค่ะ พื้นที่ในห้องก็สามารถที่จะวางเป็นโซฟาตัวใหญ่ๆนะคะ โต๊ะกลางแล้วก็ชั้นวางทีวีได้เลยค่ะ สำหรับตัวระเบียงนะคะ ที่เชื่อมอยู่กับพื้นที่โถงอเนกประสงค์เนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวโถงอเนกประสงค์เนี่ยดูโปร่งโล่งมากขึ้นนะคะ สามารถมองออกไปเห็นวิวด้านนอกได้ เพราะว่าตัวระเบียงเนี่ยเขาใช้ราวกันตกเป็นกระจกนิรภัยค่ะทำให้เราเห็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ หรือจะปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวบนชั้น 2 ก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่ติดกับโถงอเนกประสงค์เลยค่ะคุณผู้ชม พอเราเข้ามานะคะ ตัวห้อง Master Bedroom เนี่ยจะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบ้าน พื้นที่ในห้องเนี่ยจะมีขนาดกว้างมาก มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีพื้นที่สำหรับทำ Walk-in Closet ค่ะ พื้นที่ในห้องนะคะ ก็สามารถที่จะวางเตียง King Size ได้สบายๆเลยนะคะ เหลือพื้นที่ข้างเตียงให้วางโต๊ะหัวเตียงได้ ปลายเตียงก็สามารถวาง bench press ได้นะคะส่วนที่เหลือเนี่ยก็สามารถวางเป็นโต๊ะทำงานขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะ บ้านตัวอย่างเขาก็ทำมาให้ดูแล้วค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนะคะ จะดูโปร่งโล่งมากๆ เพราะว่าเราได้หน้าต่างมาทั้งสองฝั่งเลย และเป็นบานใหญ่ด้วย สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้ดีมากๆเลยค่ะ ขยับมานะคะทางฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet ซึ่งตรงนี้กิฟขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าจริงๆในบ้านตัวอย่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะ เราสามารถที่จะเลือกได้เองเลยว่าจะทำผนังปิดเลย หรือว่าจะทำเป็นฉากกั้นก็ได้ พื้นที่ในห้องเนี่ยเราก็สามารถที่จะติดตั้งตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่ๆได้เลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าพื้นที่สำหรับวางโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยเราอาจจะต้องขยับไปไว้ในส่วนของห้องนอนแทนค่ะ ติดกับ Walk-in Closet นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom สำหรับห้องนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้งานที่กว้างมากเลยค่ะคุณผู้ชม สุขภัณฑ์ที่เขาใช้นะคะ ก็จะใช้ยี่ห้อเดิมก็คือ VRH และ American Standard แต่ว่าสเปคเนี่ยจะอัพขึ้นมาค่ะ ตัวอ่างล้างมือนะคะ จะได้เป็นอ่างที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของใต้อ่างด้วย ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์อาบน้ำสำรองค่ะ กระจกเงาก็ได้ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนโถสุขภัณฑ์เนี่ยจะได้เป็นแบบมาตรฐาน ขยับมาที่ห้องอาบน้ำมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เราสามารถติดตั้ง shower box ได้เลยนะคะ สามารถหาช่างมาติดตั้งได้ไม่ยากเลย สุขภัณฑ์ที่ติดตั้งมาให้ก็จะมีมาตรฐานนะคะ คือเป็นฝักบัวนะคะ หน้าตาแบบนี้ เดินระบบสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ แล้วก็พื้นที่ด้านข้างเนี่ยมีชั้นสำหรับวางสบู่ไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนช่องแสงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้าที่สามารถเปิดระบายอากาศภายในห้องน้ำได้ดีด้วยค่ะ มาที่อีกฝั่งหนึ่งของชั้น 2 นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนอนรอง 2 ห้อง และตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่ห้องนอนรองทั้ง 2 ห้องใช้แชร์กันค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องน้ำกันก่อนนะคะ สำหรับพื้นที่การใช้งานในห้องน้ำห้องนี้เนี่ยก็ถือว่ากว้างเลยนะคะคุณผู้ชม สุขภัณฑ์ที่ติดตั้งมาให้สเปคเนี่ยจะคล้ายๆกับห้อง Master Bedroom เลย จะมีแตกต่างแค่ตัวอ่างล้างมือเนี่ยนะคะ จะไม่มีตู้เคาน์เตอร์ไว้เก็บของด้านล่าง ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะหาชั้นวางของมาเก็บของเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนห้องอาบน้ำนะคะ ขนาดที่ยืนอาบน้ำเนี่ยก็ถือว่ากว้างเลยทีเดียวค่ะ เราสามารถติดตั้งม่านอาบน้ำหรือว่า shower box เนี่ยเพิ่มเพื่อให้พื้นที่เนี่ยเป็นสัดส่วนมากขึ้นได้นะคะ สุขภัณฑ์ที่ติดตั้งมาให้ก็ตามมาตรฐานเลยค่ะคุณผู้ชม พร้อมเดินระบบเผื่อรองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ด้วย และการระบายอากาศในห้องนี้นะคะ ก็จะมีเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้ามาให้เช่นกันค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูส่วนห้องนอนรองห้องแรกกันก่อนค่ะ ขนาดห้องนอนรองนะคะของโครงการนี้เนี่ยถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม เราสามารถที่จะวางเตียงขนาด Queen Size นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีพื้นที่เหลือข้างเตียงเนี่ยให้วางโต๊ะหัวเตียงได้ทั้งสองฝั่ง ส่วนบริเวณปลายเตียงก็มีระยะให้วางชั้นวางทีวี หรือว่าจะทำเป็นชั้นวางของแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ยังมีระยะให้เราสามารถเดินผ่านได้สะดวกอยู่ค่ะส่วนอีกฝั่งของห้องนะคะ เราก็สามารถที่จะติดตั้งตู้เสื้อผ้าขนาดกลางๆได้เลย และถ้ามีพื้นที่เหลือก็สามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้แบบนี้ค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าต่างทั้งสองฝั่งเลย วันไหนที่อากาศดีๆ เราก็สามารถที่จะเปิดเพื่อรับลมได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องปรับอากาศเลยค่ะ มาที่ห้องนอนรองห้องที่2ค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดเล็กลงมากว่าห้องที่แล้วหน่อยหนึ่งนะคะการจัดวางห้องนี้จะเหมาะกับการวางเตียงเดี่ยวประมาณนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเราจะวางแบบชิดผนังก็ได้นะคะ เราจะได้เหลือพื้นที่สำหรับยืนแต่งตัวตรงนี้มากขึ้น แต่การวางแบบนี้ก็โอเคค่ะ มีพื้นที่ให้วางโต๊ะหัวเตียงได้นะคะ ส่วนข้างเตียงก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าขนาดกลางๆพร้อมโต๊ะเครื่องแป้งได้ ส่วนระยะตรงปลายเตียงเนี่ยจริงๆเราสามารถวางชั้นวางทีวีได้นะคะ แต่ทางโครงการเขาติดมาให้ดูเป็นชั้นวางของน่ารักน่ารักแบบนี้ ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันค่ะ มีระยะการใช้งานที่สามารถทำได้สะดวกอยู่ ส่วนช่องแสงในห้องนะคะ ก็จะได้2ฝั่งแบบนี้ก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ชมรายละเอียดของโครงการกันไปครบแล้วนะคะ เราไปสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับโครงการสราญสิริ ติวานนท์-แจ้งวัฒนะ 2 นะคะคุณผู้ชม จะเป็นโครงการที่เหมาะกับคนที่กำลังมองหาบ้านที่สามารถรองรับสมาชิกในบ้านได้ 3-5 คน ในที่นี้รวมถึงผู้สูงอายุด้วยค่ะ เน้นการใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นหลัก อาจจะเป็นคนที่ทำงานในโซนแจ้งวัฒนะ เมืองทอง บางซื่อ ยาวไปจนถึงวิภาวดีก็ยังสามารถเดินทางได้สะดวก ส่วนการออกแบบตัวบ้าน โครงการนี้จะเน้นความโปร่งโล่ง ระบายอากาศได้ดี โดยทางโครงการจะให้ช่องแสงภายในตัวบ้านมาเยอะและมีการวางหน้าบ้านหลังบ้านตามแนวทิศเหนือใต้ช่วยให้บ้านเย็น เพราะว่าสามารถรับลมได้ตลอดทั้งปีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในบ้านทุกหลังทางโครงการจะมีส่วนครัวมาให้ ทั้งแพนทรีแล้วก็ครัวไทย ซึ่งจะมีติดตั้งเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ตู้เก็บของที่สามารถใช้งานได้จริง และเก็บของได้เยอะ นอกจากนั้นยังมีสัญญาณกันขโมยทั้ง magnetic และ motion sensor ติดตั้งมาให้ทุกหลังอีกด้วยค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการนะคะ โครงการนี้ถือเป็นโครงการที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่มีการจัดผังได้ดีเพราะว่าเขาแยกส่วนกลางซึ่งเป็นสวนสาธารณะออกจากกันแยกเป็น 2 จุด ซึ่งนอกจากจะเป็นการกระจายการใช้งานแล้วเนี่ยยังเหมือนเป็นการแบ่งโซนบ้านในโครงการออกจากกัน ช่วยให้รู้สึกว่ามีความหนาแน่นลดลงด้วยค่ะ ส่วนฟังก์ชันของ Facility ของโครงการนี้นะคะ ที่เขาจัดมาให้เนี่ยถือว่ากลางๆค่ะ คือมีฟังก์ชันหลักๆครบ แต่ว่าไม่หวือหวามาก เน้นความโปร่งโล่ง ระบายอากาศได้ดี เพื่อที่จะได้ดูแลรักษาได้ง่ายในระยะยาวค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ 4.99 ล้านบาท และบ้านที่ยิปพาชมในวันนี้คือแบบบ้าน Loft of Life ขนาด 160 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6.99 ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ 35 บาทต่อตารางวาต่อเดือน ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถ walk in เข้ามาชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 025011950 และนั่นคือทั้งหมดของโครงการสราญสิริ ติวานนท์-แจ้งวัฒนะ 2 ค่ะ โครงการต่อไปเราจะพาไปชมที่ไหนสามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ HOMENAYOO.com สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ